พี่หนุ่มคะวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มีจุดไหนที่เราเนี่ยจะต้องรีบไปปรับแก้ไหมคะ
วันนี้เราก็ถือว่าเรายังมีข้อผิดพลาดที่เยอะอยู่นะครับ โดยเฉพาะแบบในช่วงท้ายเกมของเกมสองอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะยังแบบยังมีความละเอียดไม่เลยพอครับก็เลยทำให้ฝั่งตรงข้ามเขามีโอกาส แล้วเขาก็ทำตรงนั้นได้ ยี่สิบแปด ก็ต้องไป reset นะครับ แล้วก็กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คำถามที่สองนะคะก็คือตอนเกมที่สองอะค่ะที่เราแบบตีบ้านพร้อมกันเนี่ยน้องๆในทีมรู้ตอนไหนคะว่าทีมเขาเนี่ยจะไป backdoor ตกใจไหมตอนวินาทีที่บ้านเราแตกก่อนนะคะ
ตอนนั้นก็คือในทีมก็มีการคุยกันอยู่แล้วว่ารู้ว่าอยู่แล้วก็มีการ warp รอ
อืม
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะตีป้อมได้แตกเร็วก่อน เราต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เครดิตเขาด้วยครับที่เขามีการแบ่งจำนวนคนได้ดีกว่าชิดเฉียดฉิวครับนิดเดียวนิดเดียวแต่แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าตรงนั้นเราพลาดแล้วก็เป็นฝั่งที่เขาที่ชิงโอกาสตรงนี้ไป
นิดเดียว คำถามต่อไปนะคะก็สภาพจิตใจน้องๆเป็นยังไงบ้างคะก็คือกดดันไหมเพราะว่าเราเนี่ยจะแพ้อีกไม่ได้แล้วด้วย
ถามว่ากดดันไหมตรงนี้มันก็ต้องมีบ้างอยู่เลยแหละครับ แต่ผมเชื่อว่าน้องก็มีวิธีการรับมือของตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ทีมเผชิญกับความกดดันอย่างนี้ ก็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 ยังมั่นใจอยู่ว่าเราจะผ่านไปใน stage สามสองครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเชียร์พวกเราตอนนี้ก็ยังมีข้อผิดพลาดที่ยังต้องกลับไปแก้ไขเยอะอยู่ แต่พวกเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วผ่านเข้ารอบไปให้ได้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ